6 พิกัดที่ท่องเที่ยวธรรมชาติ จังหวัดสกลนคร สถานที่ที่ 1 วัดพระธาตุนารายณ์เจงเวงพิกัดอยู่ห่างจากตัวเมืองสกลนคร 5 กิโลเมตร โดยใช้เส้นทางสกลนครอุดรธานีไปบ้านธาตุตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร เป็นพระธาตุหินทรายบนฐานศิลาแลงในรูปแบบศิลปะเขมรสมัยปาปวนมีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ที่น่าสนใจคือลวดลายสลักหินบนซุ้มประตูหน้าต่างยังดูสมบูรณ์สวยงาม ซึ่งตามตำนานว่าพระธาตุแห่งนี้สร้างด้วยฝีมือของผู้หญิงล้วนๆเพื่อแข่งขันกับผู้ชายที่สร้างพระธาตุภูพุกจึงเป็นพระธาตุที่สะท้อนถึงพลังและศรัทธาของผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่ไม่น้อยกว่าผู้ชาย สถานที่ที่ 2 อุทยานบัวเฉลิมพระเกียรติพิกัดอยู่ห่างจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติประมาณ 5 กิโลเมตร ตำบลเชียงเครืออำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร แนะนำให้มาตอนสายๆ เพราะเป็นช่วงที่ดอกบัวกำลังบานรับแดดอ่อนๆ สวยเชียวหลับเป็นแหล่งรวบรวมบัวหลากหลายสายพันธุ์มีทางเดินไม้ให้เราชมบัวได้อย่างใกล้ชิดอีกโซนเป็นการเลี้ยงบัวกระถางและนิทรรศการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับบัวอย่างครบถ้วนเหมาะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจถ่ายรูปหรือจะเช่าจักรยานปั่นเล่นก็ได้ สถานที่ที่ 3 วัดถ้ำผาแด่นพิกัดตั้งอยู่ระหว่างเทือกเขาภูพานและภูผายใกล้บ้านดงน้อยตำบลมะไฟอำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร อีกหนึ่งสถานที่ที่นักท่องเที่ยวสายบุญไม่ควรพลาดตัววัดตั้งอยู่บนภูเขาสูงและงานประติมากรรมแกะสลักหินทรายอลังการเช่นภาพแกะสลักหินรูปพระพุทธศรีไหสยาสอขนาดยาว 19 เมตรรอยพระพุทธบาทจำลองพระพุทธรูปหินแกะสลักปางประจำวันเกิดและภาพแกะสลักหินสี่มหาเทพหรือพระเกศอาจารย์ดังๆที่เคยมาวิปัสสนาที่นี่ สถานที่ที่ 4 วัดป่าสุทธาวาสพิกัดอยู่ตรงข้ามศูนย์ราชการจังหวัดตำบลท่าเชิงชุมอำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร เป็นวัดที่พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตและพระเกจิดังสายวิปัสสนากรรมฐานมาจำพรรษากันที่นี่ชมพิพิธภัณฑ์พระอาจารย์มั่นที่จัดแสดงรูปหล่อเหมือนองค์จริงพร้อมเครื่องอัฐบริขารตู้กระจกบรรจุอัฐิของท่านที่แปรสภาพเป็นแก้วผลึกใสสีขาว ก่อสร้างขึ้นตามพระราชประสงค์ของรัชกาลที่ 9 โดยทรงร่างแบบเจดีย์องค์นี้ด้วยพระองค์เอง สถานที่ที่ 5 พญาเต่ายอยพิกัดอำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร ยิ่งใกล้วันหวยออกที่เที่ยวแห่งนี้ยิ่งคึกคักมีนักเสี่ยงโชคหลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศเพื่อสักการะและขอโชคลาภจากรูปปั้นยักษ์ย้ายของพญาเต่างอยทั่วบริเวณนั้นจะได้ยินเพลงเต่างอยของพี่จินตราภูลลาภดังอยู่ตลอด ส่วนเครื่องไหว้ก็มีขายโดยจัดใส่ตะกร้าให้พร้อมทั้งผักบุ้งแตงกวากล้วยน้ำแดงธูปเทียน สถานที่ที่ 6 เที่ยวชุมชนแชร์ภาพตึกฝรั่งเศสชุมชนท่าแร่ตั้งอยู่ริมหนองหานบนทางหลวงหมายเลข 22 สกลนครนครพนมห่างจากตัวเมืองสกลนคร 21 กิโลเมตร มาถึงท่าแร่ถ้าไม่ได้ภาพชิคๆคูลๆกลับไปคงเสียเที่ยวเพราะนอกจากมีแลนด์มาร์คสำคัญอย่างอาสนวิหารอัครเทวดามีคาแอลสถาปัตยกรรมรูปธงหัวเรือสีขาวอลังการเพื่อระลึกถึงการเข้ามาตั้งถิ่นฐานของคริสตชนรุ่นแรกในย่านท่าแร่แล้วในชุมชนคาทอลิกบ้านท่าแร่ยังมีตึกเก่าสไตล์ อย่าลืมกดซับตะไคร้นะคะ